สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่ให้ Smart Clean เข้ามาได้นำเสนอเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวใหม่เกี่ยวกับเครื่องกรองน้ำทางเราเนี่ยก็อยากจะทราบว่าทุกฝ่ายเนี่ยต้องการเสนอแนะหรือว่าต้องการแบบว่าความต้องการในส่วนไหนเกี่ยวกับระบบเครื่องกรองน้ำใหม่บ้างไหมคะ
ผมต้องการเครื่องกรองน้ำที่ดูแลง่ายใช้คนงานน้อย และซ่อมน้อยที่สุด และเมื่อเครื่องกรองน้ำมีปัญหา อีกเก้าเครื่องต้องมีปัญหาด้วยครับ ต้องรันได้ตลอดเวลา
ส่วนฝ่ายบัญชีนะคะ ไม่อยากให้งบเกินหนึ่งล้านบาทตามที่ฝ่ายบริหารอนุมัติไว้ค่ะ
ต้องตรวจวัดคุณภาพน้ำได้แบบเรียลไทม์ครับ แล้วก็ต้องมีมาตรฐานที่น่าเชื่อถือครับ
ถ้าช่วยประหยัดน้ำหรือลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจะเป็นข้อดีมากเลยครับ
ต้องมีระบบสำรองด้วยครับ เผื่อในกรณีไฟดับและอินเทอร์เน็ตล่มครับผม
หากมีระบบเชื่อมต่อข้อมูลกับฝ่ายกฎหมายหรือการ เอ็กซ์พอร์ต ข้อมูลย้อนหลังก็จะดีมากครับ
ขอบคุณทุกท่านเป็นอย่างมากเลยนะคะ ทางทีมงานแล้วก็ทางเราเนี่ยจะพยายามตอบสนองความต้องการของทุกฝ่ายให้ได้มากที่สุดค่ะ เพื่อที่จะได้เป็นระบบเครื่องกรองน้ำตัวใหม่ที่ลูกค้าทุกท่านต้องการค่ะ ตุ๊กติ๊กฝากเปิดสไลด์หน่อยค่ะ
ได้เลยค่ะ นี่คือภาพตัวอย่างนะคะ
โดยระบบเครื่องกรองน้ำใหม่ของเรานะคะ ก็คือจะมีการตรวจค่า พี เอช แล้วก็ความขุ่นแล้วก็คลอรีนของน้ำในขนาดแบบเรียลไทม์เลยค่ะ แล้วก็จะมีการส่งผลตัวเนี้ยผ่านเข้าแอปมือถือนะคะ ก็คือลูกค้าเนี่ยสามารถเข้าไปเช็คดูได้ตลอดเลยเกี่ยวกับประสิทธิภาพน้ำของลูกค้าในขณะนั้นค่ะ แล้วเครื่องระบบกรองน้ำตัวเนี้ยค่ะ คือเราเฉลี่ยโดยจากการใช้น้ำของลูกค้ามาแล้ว ก็คือจะสามารถลดการใช้น้ำของลูกค้าได้ถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเลยค่ะ แล้วระบบเครื่องกรองน้ำของเรานะคะ ก็ยังมีใบรับรอง Green Innovation ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ
และเรามีแดชบอร์ดแสดงคุณภาพน้ำแบบวันต่อวันนะคะ สามารถโหลดเป็น พี ดี เอฟ หรือ Excel ได้เลยค่ะ
ระบบจะแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีความผิดปกติใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยปกติแล้วแอปพลิเคชันเนี่ยจะแจ้งเตือนทุกครั้งในระบบที่ว่าสมมติว่าน้ำมีคลอรีนสูงกว่าปกติที่ว่าลูกค้าต้องการใช้อย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีการแจ้งเตือนผ่านแอปพลิเคชันไปเลย หรือว่าลูกค้าสามารถตั้งค่าเกี่ยวกับระบบว่าให้แจ้งเตือนในช่วงเวลานี้ช่วงเวลานี้ได้ค่ะ
สามารถเก็บข้อมูลย้อนหลังได้กี่วันครับ
ในข้อมูลส่วนนี้ค่ะ สามารถเก็บได้สูงสุดถึง หกสิบ วันค่ะ หรือว่าจะมีการตั้งค่าเกี่ยวกับคุณลูกค้าว่าจบจากวันนี้แล้วก็ส่งเข้าเมลคุณลูกค้าได้เลยค่ะ หรือว่าจะส่งย้อนหลังก็ได้ค่ะในต่อไปนี้เราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับงบการจัดตั้งนะคะ เดี๋ยวเราจะมีน้องทีมงานมาช่วยอธิบายในส่วนนี้ให้ฟังค่ะ เชิญน้องตะวันหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมจะมาพูดถึงเรื่องราคานะครับ ราคาปกติจะเครื่องละหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าพันบาท แต่ถ้าคุณต้องการสิบเครื่อง พวกเราจะสามารถจัดโปรพิเศษให้ได้ครับ
รวมยอดทั้งหมดมันเก้าแสนแปดหมื่นบาทครับ ยังอยู่ในงบที่อนุมัติได้อยู่นะครับ
มีสื่อให้พนักงานเรียนรู้วิธีประหยัดน้ำด้วยไหมครับ
นี่ค่ะ เป็น วิดีโอและเอกสารออนไลน์พร้อมโหลดเลยค่ะ
ถ้าให้ราคาผมที่ เก้าหมื่นห้าพัน บาทพร้อมทุกอย่างที่บอกมา และผมขอประกันเพิ่มอีกสามปี ผมจะอนุมัติทันทีเลยครับ
ได้ค่ะ ทางเราไม่มีปัญหาอยู่แล้ว แต่ทางเราขอเงื่อนไขเพิ่มสองข้อค่ะ ข้อแรกนะคะ เราขอโครงการนี้เป็น case study ของบริษัทเราค่ะ แล้วก็ขอให้ทางบริษัทเนี่ยเขียนรีวิวส่งมาให้เราด้วยค่ะ
ถ้าระบบเครื่องกรองน้ำมันเสถียรจริงเดี๋ยวผมเขียนรีวิวให้แน่นอนครับ
ขอให้เราได้รับข้อมูลแบบรายเดือนด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวทางเราจะตั้งค่าระบบแล้วก็ส่งให้อัตโนมัติเลยค่ะ
การติดตั้งเราจะดำเนินการภายใน เจ็ด วันนะคะ ทีมช่างเราพร้อมค่ะ
ต้องมีระบบสำรองนะครับ เผื่อในกรณีไฟดับและ อินเทอร์เน็ตล่มครับผม
อ่าอันนี้ผมขอสรุปที่ผมจดมาจากที่ประชุมนี้นะครับ ก็คือเราจะสั่งซื้อเครื่องครับสิบเครื่อง แล้วราคาเครื่อง เก้าหมื่นห้าพัน บาทครับ แล้วก็ฟรีติดตั้งครับ ฟรีติดตั้งฟรีอบรมเซ็นเซอร์โปรประกัน สาม ปีครับ ติดตั้งภายใน เจ็ด วัน แล้วก็เอ่อส่วนนี้ครับขอเป็นใช้เป็น case study แรกของบริษัท รีวิวรีวิวระบบจากฝ่ายวิศวกรรมนะครับ แล้วก็รายงาน log ครับ สำหรับฝ่ายกฎหมาย คู่มือและการเรียนรู้ครบถ้วนครับ
โอเคครับถ้าตามนั้นผมก็อนุมัติให้ครับ
ทางเราก็ต้องขอบคุณมากๆนะคะ ที่ไว้ใจบริษัทสมาร์ทคลีนให้เข้ามาดูแลเกี่ยวกับระบบน้ำของทุกท่าน ขอบคุณมากค่ะ
ทีมงานเราพร้อมดูแลและ support ทุกขั้นตอนค่ะ
หลังจากนี้เราก็จะเริ่มทำงานดำเนินงานให้ทุกท่านทันทีเลยค่ะ ก็ขอบคุณมากๆค่ะ แล้วก็เจอกันโปรเจกต์หน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็ยินดีที่ได้ร่วมงานนะครับ
ยินดีเช่นกันค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ที่เลือกไว้ใจบริษัทเราค่ะ
ครับครับครับ
สิ่งที่สำคัญต่อการเจรจานะคะ ไม่ใช่แค่เรื่องราคาหรือว่าของแถมนะคะ แต่เป็นการเข้าใจเกี่ยวกับลูกค้า แล้วก็เราสามารถตอบสนองลูกค้าได้มากเท่าไหร่ค่ะ ขอบคุณค่ะ